สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาดูกระต่าย กระต่าย มาดูกระต่าย เป็นกระต่ายที่เลี้ยงเอง เออแหละเลี้ยงเอง เราจะไล่แค่30 30 30ประมาณนั้นแหละ30มั้ง หรือไม่ก็15ไลค์แค่15แล้วกันนะฮะ มาดูกระต่ายกัน ยังไม่รู้เลยว่ามันชื่ออะไร เพราะว่ายังไม่รู้ด้วยว่ามันเป็นตัวเมียหรือเป็นตัวผู้นะ นี่หนึ่ง สอง มีสองตัว มาดูตัวนี้ก่อน ตูดดำหมด เจ็บ มันเป็นบ้าสัน มาดูตัวนี้ เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายไม่รู้มาดูมาแล้วมาแล้ว ไปละสัตว์